โยตะสวัสดี
ใครอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ไข่มาจาก เซนตาจากสระ บวงสรวงตาประจำหมู่บ้าน ลานลาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เออนั่งดีดี
ใครเอามาจากไหน
ไข่เอามาจากบวงสรวงหรือเส้นไหว้ตาประจำหมู่บ้านเดือนสาม ขึ้น แรมแรมหรือขึ้นไม่รู้ ขึ้นว่า ขึ้นสาม เดือนสาม ขึ้นสามค่ำเดือนสาม จะเส้นไหว้ตาประจำหมู่บ้าน
ตามหมู่บ้าน
ก็เลยเอาไข่มาวันนี้ฝนตก ไม่ได้ไปเราให้ตาไป
จะไปซื้อ
ตาประจำบ้าน ตาไปไข่ ก็แล้วแต่ความเชื่อของ ส่วนบุคคล ไข่จะบุบตรงกลางถ้าสมัยก่อนเขาจะทำนายว่าถ้าไข่บุบตรงกลางหรือไข่ จะบุบตรงกลางหรือแฉะ ข้าวปลา ธัญญาหาร ข้าว ก็จะดีก็จะเออไม่ค่อยดี ถ้าขึ้นเชียงแบบนี้ ก็
รอค่ะ
จะดี ข้าวเต็มยุ้งเต็มช้าง สมัยก่อนนะแต่สมัยทุกวันนี้ความเชื่อแตกต่างกันแล้ว เพราะว่า แต่ละ
ผู้ชายผู้ชาย
คนแต่ละ บ้านจะต้มไข่ บางทีใส่เอียง ไข่ก็จะมาเอียงข้างหนึ่ง บางบางคน ใส่ห่อห่อกับใบตอง ใส่ตั้งมันก็จะ เป็นแบบนี้ แต่ปีนี้ ข้าวฝน ก็ดีพอสมควรแม่ครูว่าเองนะ ไม่ได้มีใครว่า
เยอะจริง
เออเยอะ เดี๋ยวก็เอามาสองลูกเอามาสองอัน จะกินกัน ให้หลานกินเออนั่ง
เป็นแบบนี้
อย่างคนที่ถามว่าเล่นมะมุดเล่นชุดเล็ก เท่าไร แม่ครูทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไร นอกจากคนที่แม่ครูรักษา ที่เขา รักษาแล้วก็หายยาก มีอย่างพวกผีโป่งทำตอนเล่นสองสามวันที่แล้วก็ เกี่ยวข้องกับผีโป่งคือไม่สบายโอ้เอาไปให้แม่อนายป้อนไป เอาไปคนละอันตกแต่งนะจัน ไม่สบาย นอมือ ไม่สบายรักษา รักษาประมาณสองเดือนกว่าก็ไม่หายก็มาหาแม่ครู ก็เป็นบ้า แม่ครูก็กลัวเหมือนกันกลัวว่า ทำเจ้าของคนไม่สบายว่าติดยาไหมถ้าติดยาก็ไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำ มันเสียเวลา หมดตังไปเปล่าๆ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เล่นเขาก็อายุมากแล้วสี่สิบกว่า เขาก็ไม่ได้เล่น พอดูไปก็เห็นว่าผีโป่ง
แกบอกว่า
ทักท้วงอย่างเขาไปตัด
แต่ก็แตกต่างเอง
ต้น ตัด กิ่งไม้ที่ เจ้าที่แรง ก็เลยทำให้เขา เป็น กลัว ก็ได้ยินเหมือนมีคนมาบอกว่า ให้ไปหาเขาที่ศาลา ตอนมืดเขาก็ไปไปไปนอนรอก็ไม่เห็นมีใคร ญาติพี่น้องก็ตามหา ตามหาไปก็ไปเจอที่ศาลาเขาก็บอกว่า มีคนแก่ให้เขามานั่งรอที่ศาลา แล้วก็เรียกชวนไปนั่นไปนี่
จะมาที่
ก็ได้ยินตลอดพาไปตลอด
อร่อย
ยาเขาก็กินเหมือนกันแต่ไม่หาย หาครูหา คนที่ดูให้ก็ทำก็ไม่หาย
เออเรียกว่าเต็มว่าเต็มจาน
ก็เลยมาหาแม่ครูแม่ครูก็บอกว่า
นายเอามาหลิน
ผีโป่งก็เลยเล่นให้ก็ไม่ได้เล่นเพลง คือว่าช่วยคนก็ได้แต่ค่า ดนตรีค่าเพลงประมาณสองพันแค่นั้นแหละ ให้แต่เพลงไป แม่ครูก็ได้ค่าครูนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อย ก็ช่วย เหลือคนเรารักษาเขา ถ้าเรา ไม่เล่นไม่เอาของที่ให้โทษเข้ามาพูดคุยกันเป่าเป่ารักษาได้ก็ไม่หาย เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่รักษาเขาก็รักษาไปหาหมอก็ไม่หายหมอก็ให้แต่กินยาบอกว่าเป็นโรคประสาทเป็นโรคบ้าเครียด เขาก็ไม่ได้เครียดอะไรหรอกลูกเต้าก็ไม่มีเขาก็ไม่ได้เครียด แต่กินลงกินเหล้าเขาก็กินนิดๆหน่อยๆเวลามีงานมีการเลิกงาน กินขวดหนึ่งก็หลายคน ก็เลยบอกว่า พอทำพิธีเล่นให้
โอ้ย
เขาก็หายไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงคนพาไปนั่นไปไปนี่เขาก็หายก็บอกถามเขาว่าหายแล้วหรือยังเขาบอกว่าหายแล้วแล้วได้ยินเสียงไหม ที่ชวนไป บอกว่าไม่ได้ยินแล้ว ก็นอนหลับเป็นปกติ ความเชื่อส่วนบุคคลบางคนก็ ไม่เชื่อ แต่เขาก็ไปหาหมอ ไปหาหมอกินยาก็ไม่หายยิ่งกินยิ่งเป็น ก็เลย ลองทำดู ก็ไม่ได้แพงแค่สองพันสองพันก็
ต้องกินข้าวนะลูก
ให้แต่ค่าเพลงค่าครูนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าช่วยเขาก็เลยบอกว่า ถ้ามาเป่าก็เป่าให้หายขาดไปเลยถ้าหายไม่ขาดนานๆกลัวเราจะเป็นอีกพอเป็นอีกก็รักษาไม่หาย แถวบ้านคนที่มารักษาเขาก็เคยเป็น
กินข้าวไหมลูก
ก็เคยรักษาเขาเหมือนกันก็บอกว่าให้รักษาให้หายขาด
โอ้กินไข่มาจาก แกตาสาเตน
รักษานิดๆหน่อยๆทุกวันนี้ก็ยังเป็นบ้าอยู่นั่นแหละกินยาก็ไม่หายช่วงก่อนวันพระกับวันพระจะเป็นมาก
อืม
ก็เลย ถ้าเป็นนานปีหนึ่ง ก็ส่วนมากก็จะไม่หายเขาจะเข้าเต็มรูปเต็มร่างกินยาก็ หลับทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นแหละพอช่วงวันพระก็จะเป็น อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายนะก็เป็นประมาณปีกว่ามาหาก็บอกว่ารักษาก็ไม่หายแล้วมันเป็นนานแล้วก็เป็นบ้าจนตาย กินยาก็ ไม่หายพอเป็น พอถึงช่วงวันพระจะเป็น เป็นมาก พอเป็นในปีสองปีก็ ไม่รอวันพระหรือวันธรรมดาก็เป็นทุกวันก็ บ้าจนตายกินยาก็ไม่หายสมัยแต่ก่อน ก็เขาสมัย ก่อนก็ไม่เกี่ยวกับยุบกับยากับ เล่นยาเขาไปนาก็ไปเป็นมา ก็ แถวบ้านก็มีอย่างนี้เลย ก็รักษาตาม ครูบ้านนอก
เออไม่เป็นไร
ก็รักษาทาง
หกเลอะเทอะ
หมอก็ไม่หาย
นะ
ครูบางคนก็ดีบางคนก็
เป็นเหมือนเด็กอย่างนั้นไหม แม่เปิดให้ดูนะหกเลอะเทอะเลยดูยางมันตีโป๊ะเลย
เราก็ไม่รู้กับเขาว่าดีไม่ดีเราก็
ล้างหนักเลย
ช่วยคน มีน้อยก็ ช่วยไป เราเดินทางมาทางนี้แล้วคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดี
อ่าไว้ให้มา
นี่แหละเดี๋ยวว่า